สารจากนายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันน้ำโลก ที่องค์การสหประชาชาติหรือ UN กำหนดให้วันที่ 22 มีนาคมของทุกปี เป็นวันน้ำโลก เพื่อประกาศนโยบายและเจตนารมณ์ในการรณรงค์ให้เกิดการอนุรักษ์แหล่งน้ำ ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า และปรับตัวต่อสถานการณ์น้ำของโลก
สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่านค่ะ องค์การสหประชาชาติกำหนดให้วันที่ 22 มีนาคมของทุกปี เป็นวันน้ำโลก ให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำและกระตุ้นให้ประชาคมโลกอนุรักษ์ฟื้นฟู และใช้ทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน ปัจจุบันค่ะ การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศส่งผลให้ธารน้ำแข็งละลายอย่างรวดเร็ว สร้างผลกระทบต่อระบบนิเวศ และการดำรงชีวิตของมวลมนุษยชาติ รวมถึงประเทศไทยของเราที่ได้รับผลกระทบจากการเกิดสถานการณ์ภัยแล้ง และอุทกภัยที่ผ่านมาค่ะ ปีพ.ศ. 2568 องค์การสหประชาชาติจึงกำหนดให้ปีสากลแห่งการอนุรักษ์ธารน้ำแข็ง ภายใต้หัวข้อ Glacier Preservation เพื่อให้ทุกประเทศตระหนักถึงแหล่งน้ำจืดสำคัญที่หล่อเลี้ยงระบบนิเวศ และควบคุมสภาพภูมิอากาศของโลก รัฐบาลให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างบูรณาการ และดำเนินนโยบายที่สอดคล้องกับแนวทางของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนแห่งสหประชาชาติ เป้าหมายที่ 6 การจัดหาน้ำสะอาดและการสุขาภิบาล โดยเน้นการจัดหาแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค ให้ประชาชนอย่างเพียงพอต่อความต้องการ เพื่อรองรับการเติบโตของเมือง และการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลก รวมทั้งมุ่งเน้นการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ และแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้ง การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน ส่งเสริมให้ประชาชนทุกภาคส่วน ร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ โดยเฉพาะการใช้น้ำอย่างประหยัดและคุ้มค่า มีระบบการจัดการขยะมูลฝอยอย่างถูกวิธี และการมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาแหล่งน้ำในชุมชน นอกจากนี้ประเทศไทยยังส่งเสริมความร่วมมือด้านน้ำในระดับภูมิภาค และระดับนานาชาติ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกับประชาคมโลก เพื่อแก้ปัญหาและรับมือกับวิกฤตด้านน้ำ ด้วยเชื่อมั่นในความร่วมมือและความสามัคคีของทุกภาคส่วน เนื่องในโอกาสวันน้ำโลกปี 2568 ดิฉันขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกท่าน และหน่วยงานทุกภาคส่วน ร่วมกันอนุรักษ์แหล่งน้ำ ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ร่วมปรับตัวต่อสถานการณ์น้ำของโลก และเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อให้ประเทศไทยมีน้ำเพียงพอสำหรับอนาคต เพราะว่าเราทุกคนมีบทบาทสำคัญในการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้แก่โลกและลูกหลานของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ